สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องคุณแม่สตอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูมาแนะนำค่ะ เป็นสลัดโรลค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ขั้นตอนแรกแล้วก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มสลัดซีฟู้ดค่ะ น้ำสลัดครีมค่ะ 400 กรัม คุณแม่จะใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะคะ เซฟแพ็คค่ะ ต่อไปจะเป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ ใช้ 30 กรัมค่ะ แล้วก็มีผักชี 1 ต้นค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวใช้น้ำมะนาวสดค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ ต่อไปเป็นน้ำปลาค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมจีน 30 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ ใส่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเราก็นำส่วนผสมของน้ำจิ้มมาปั่นรวมกันเลยค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ ใส่ผักชี 1 ต้นค่ะ น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะนาวสด น้ำสะอาดค่ะ เป็นน้ำต้มสุกแต่ว่าปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็นำมาปั่นรวมกันค่ะ ยังไม่ใส่น้ำสลัดครีมนะคะ พอเราปั่นเสร็จแล้วก็ใส่น้ำสลัดครีมลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับสลัดโรลแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเตรียมตักน้ำจิ้มสลัดซีฟู้ดใส่ถ้วยขนาด 2 ออนซ์นะคะ ใส่ 2 ช้อนโต๊ะแล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้ทำได้ 18 ถ้วยขนาด 2 ออนซ์นะคะ ค่ะ ต่อไปก็คุณแม่ก็จะเตรียมแครอทนะคะ คุณแม่ก็จะใช้ที่ขูดเป็นเส้นค่ะ ต่อไปเป็นแตงกวาค่ะ แตงกวาคุณแม่ก็จะหั่นเป็นชิ้น พอดีคำค่ะ หั่นเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องไปตัดครึ่งของสลัดโรลอีกทีค่ะ ต่อไปเป็นหมูยอค่ะ คุณแม่ใช้เป็นหมูยอแท้ค่ะ ต่อไปก็เป็นแฮมค่ะ แฮม 1 แผ่นนะคะ คุณแม่ก็จะแบ่งเป็น 4 ชิ้น แล้วก็เป็นไส้กรอกค่ะ แบ่งครึ่งค่ะ ปูอัดค่ะ ต่อไปเป็น แผ่นแป้งนะคะ คุณแม่ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ คุณแม่จะแบ่งครึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นแบบกลม แล้วก็ใช้กรรไกรตัดแบ่งครึ่งได้ค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ สะดวกเราเลยค่ะ เตรียมน้ำสะอาดใส่ชามไว้ใช้แป้งจุ่มค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราทำสลัดโรลเราต้องเอาแผ่นยอเอาด้านที่หยาบขึ้นข้างบนนะคะ จุ่มลงไปในน้ำเลยค่ะ แล้วเราต้องเตรียมเขียงไว้ ข้างๆน้ำนะคะ พอจุ่มเสร็จแล้วเราก็วางใส่บนเขียง แล้วก็เตรียมหมูยอวางลงไป ใส่ผัก ผักอันนี้คุณแม่ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ อันนี้จะใส่2ชั้นเพราะว่า ผักมันแผ่นไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลย ต่อไปใส่แตงกวา ใช้ปลายมีดแหลมเนี่ยค่ะ แซะขึ้นมา ค่ะ แล้วก็พับ โลผัก ค่ะ ค่อยๆม้วนม้วนก่อนค่ะ หลังจากม้วนไปรอบนึงแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ดึงหมูยอเข้ามาค่ะ แล้วก็ม้วนหมูยอเข้าไปค่ะ กดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแรง อันนี้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณแม่จะทำไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าใส่ถุงมืออาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เราจะ เผื่อใครที่อยากจะทำขายจะได้เห็นชัดนะคะ หลังจากที่เราโรลเสร็จแล้ว 4 ชิ้นเราก็จะตัดพร้อมกัน เพราะว่าจะได้เท่าๆกันเวลาเราวางใส่กล่องนะคะ เราจะใช้น้ำมันทาบริเวณมีดนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้มีด ตัดไม่ให้แป้งติดกับมีด แล้วก็นี่ค่ะ ใช้มีด ยกขึ้นมา จะได้ไม่ติดกับมีดนะคะ วางลงไปในกล่องพลาสติกที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็วางน้ำจิ้มใส่ในกล่องพลาสติก สลัดโรลที่เราเตรียมไว้วางไปข้างๆค่ะ ปิดกล่องเย็บแม็กเลย กล่องนี้เราจะขายในราคา 25 บาทค่ะ ราคาขายก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ เพราะว่าวัตถุดิบอาจจะราคาไม่เท่ากัน แต่ คุณแม่ทำขายกล่องละ 25 บาทค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากมีรายได้พิเศษลองไปทำขายดูนะคะ ใครที่ลองไปทำแล้วรสชาติออกมาเป็นยังไงก็ลองมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องคุณแม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ